พี่น้องเอ้ยขอบรรยายขยายเรื่อง เผยออกเป็นสำเนียงเอาเสียงอ่อนมา วอน ทาน เช่าคณะเสียงอีสานเผยนิทานต่อเรื่องในคืนนี้ให้ยังฟัง ขอบพระคุณอีกครั้งแฟนน้องพี่ยังคอยถาม คอยติดตามเป็นแห่งใจบ่ว่าไกลหรือไกล แม่หลายปียังจำได้บ่ไล่ลืมป่าอ้อย เสียงอีสานแม่นกน้อยหมอลำเยี่ยมซื่อดัง ผลงานใหม่ตัวละทานยินดีครับจัดเสนอ ฟังเอาเด้อคุณลุง ฝูงอยู่ริมหาด ตกมา2005โลกาหาคุณเปลี่ยน พวกมนุษย์เงินเดือนอาเลี้ยงปากเลี้ยงทองประสงค์แท้ตั้งแต่เงิน เบิ่งเพิ่นเบิดเธอเลอมีเงินแน่ว่าตัวลาย ผู้อยากอายเป็นคนทุกข์ได้นั่งอุคาแกน ไผมีเงินถือเป็นน้องไผมีทองเอิ้นเป็นพี่ สังคมเฮาสุมือนี่บ่คือกี้เก่าหลัง หันมาจากบอนบันเพื่อนของแม่คำนี้เป็นเศรษฐีเงินถังทั้งสตางค์ก็เหลือใจ แต่ในใจมันหนหวนคะนิ่งน้ำก่อนคำแม่ ลูกสาวโตเที่ยวไปกินไปแซ่ได้ยินคนซาเบาสิถามต่อต่อความ คันเป็นคือคนเบาสิเร่งรัดจัดการเฝ้าจัดงานกินดองสิส่วนใจบ่มีแล้ว ผู้ที่เป็นเคยแก้วคันบ่รวยคอยบ่ห่วง ลูกแม่เอ้ยเจ้าอย่าได้ลืมความอนาคตข้างหน้า สนุกใจ ตั้งแต่เงินเอ้ยลูกแม่เอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่คำนี้เป็นน้ำขาผัวตายป่าหลายปีผ่าน ทรัพย์สมบัติมหาศาลเป็นเฮือนซ่านให้หัวกะไหลล้นลื่นทน มือนี้แก้วมิงตนน้อยอ่อนสองสี มีลูกอยู่หลายคนแม่หาเพียรถนอมเลี้ยง แต่ในใจของข่อยมันเครื่องใจอยู่อย่างหนึ่ง เรื่องครอบครัวประคุณท่านได้ยินคนซาเบาลูกสาวข่อยไปมักเขาพี่น้องเอ้ย อีโม มันเด็กแมนบ่มันแมนบ่แม่น่ะได้ยินให้บ้านให้เมืองเขาซาเขาลือว่าน้องมึงน่ะอีแพงตามันไปหามักหาหากับบักบุญท่านมันแมนบ่โม่
โอ้ยเจ้าจะไปหาฟังแต่ความไทยบ้านซาหลาย ฟังคอยพี่คอยเป็นเย่มันคอยไปน้ำมันซุมือซุมือคอยว่าเห็นผู้บ่าวของแพ้วมาเล่นน้ำมันจักเทีย
เออ มึงใหญ่แม่หูที่หลังนะว่ามึงตัวซอยน้อง
เอาก็จะเป็นตัวซอยน้องเรียงไปทางเจ้าคืออย่างนี้
เออจังซี่ก็ดีแล้ว
อันเอาจังสี่คอยสิเกิดมันออกมาเรื่องความหักความมักมีผู้ใดมามักมันให้เจ้าสอนเจ้าถามเอา
ดีคือกันละโมเอิ้นมาให้แม่ถามมึงคักๆก่อนน่ะมันไปใส่ซะเบิดลูกเต่า
อรัญญาเอ้ยแพงตา พาน้องพาใหญ่ออกมาหาแม่เพิ่นมาหนักครับ
ยโสธรบังไฟ โก เมืองแตงโม หวานอร่อย ละมอนคนงามเบิ่งเรียบร้อยพาคิดโก ที่โด่งดัง ลาคิดถึงพี่เรื่อยครั้งเศร้าคำระกำจิตแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึงบ่มี เว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว ถ้าพระอานนท์บนกับพี่ และชวนน้องเบิง ลำชี ไหว พระธาตุกองเข้าน้อยยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาเสื่อมโอ้ย โอ้ย นั่นละนา นั่นละนา
อรัญญานิคำขึ้นนี่มอบหน้าที่กับบอดแมนณธิดาแท่งตามอบหน้าที่กับนางเอกเอมิลันตีเอเกวลีเป็นภาวดีสมบาททำการแสดง
คิดถึงคนยโสธรกับถึงที่นอนสิเป็นบ้าพวงห่วงเขา คนลองไทยมาจีบเราชาติปากของเขาว่าเป็นอันกินอันนอน ส่วนพญาแทนเอ้ยความหลังเคยกลางวันแสงแดดร้อนร้อนถ้าเกิดที่ยโสธรความยังติดตามคิดถึงทุกครานอนเดือ ใจเอ้ยชายทุกมือคน ลืมใจใหม่ ใจเอ้ยใจจงมือก็ลืมใจใหม่ สัญญางานบุญบั้งไฟว่าหากน้องแห่งคนเดียวบ่และเดียวสาวอื่นใดจากบ้านไกลคิดถึงมาแล้วนอนให้กระแม่ใส่หมอน คิดถึงคนยโสธรหลับตาลงนอนได้เจอไอ้อยู่รู้ไหม ทั้งชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาและยังมีพี่ น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโสธรขอบคุณนะคะ จับซ่อนสดยังลุยสดแกงยังเบื่อป่าจับซ่อนสดยังลุยสดแกงยังเบื่อป่าเขาดังเขามันกินมาคิดถึงคนยโสธรลงดอกมอนเพชรแก้มของพี่แดนบังไฟเฮาแดนทีลีทีลีเอ้ยทีลีทีลีไปโลกสนผมบังคับคนงามแม่บุญบังไฟอาวรอะไรอยู่หลาย อยู่หลายเมื่อ ขอบคุณพี่โดนัทด้วยนะคะ
โอ้พ่อพุ่มพวงบัวหลวงฟังคำรำพันกระเป๋าของอายจังหวานเสาบึงพลาดหัวใจลอยลอยไม่จริงกระมังที่ว่ายังไร้คนเดียวของน้องกลัวมีผู้ครอบครองแล้วน้องมาล่อหลอกสาวอีสานโอ้พ่อจอมขวัญวันวันพี่เดินทางไกลบ้านพบสาวหนุ่มไหนๆคงว่าใจเขาไปทุกอย่างรูปหล่อเสียงใสสาวใดจะยอมให้ผ่านที่มาถึงถิ่นอีสานสาวบึงพลาดยังสิอ่อน สอง อายเอ้ยก็แต่ไกลมันละยังคำอ่อนก็อ่อนแก้มหวานสาวบึงพลาดเหลือเกินกันแล้วคำเอ้ยทั้งจริงจังแต่คำใจแจ๋วมันเลยลอยที่คำลุงแก้วแล้วพันอายคงได้ดังหวังสาวบึงเกินนี่ก็ใจยังว่า ยังบ่มีไผสอนก่อน ถึงเป็นคนไกลแต่ใจไม่จริงสักอย่างความฝันนั้นพอมีทางเขาแค่หัวใจอย่าได้กะลอยแต่มีแบนเพชรของคนร้อยเอ็ดยโสธรจะมีน้องไม่คอยทอดก็ให้เราซึ้งตรึงใจ โอ้พ่อพุ่มพวงบัวหลวงของความจริงใจถ้ารักแล้วอย่าทำลายให้น้องต้องอายขายหน้าชาวบ้านสัญญาได้ไหมเขาคงเมื่อไรแล้วจะมามันถ้ากล้ารับปากคำนั้นสาวบึงพลาดจะตั้ง ตารอ อายเอ้ยสองคนเฮามาเว้ากันจอจอสนอคนไทยให้ไผไผก็ได้ลือสา อายเอ้ยสาวร้อยเอ็ดกินข้า ห่วมผ้าสาวโบราณอยากกินปลาหมูปิ้งลองของกินจังก่อนครับ ตั้งเวลาสิขอลาลงแล้ว แม่บัวหลวงยังรอพี่ สมน้ำหน้าว่าพี่ไปใจง่าย ทั้งเจ็บทั้งอายรู้ไปในก็ทน มันลำซ้ำแม่แม่ไปใจคน ให้น้องมีมนต์อยู่กับความช้ำใจ สมน้ำหน้าที่เจอลิงกาลอน หรือเราใจอ่อนใจอ่อนและไม่ทันไร เจอคนที่สวยรีบผ่านก็เลยหนีไป แม้ลอยอะไรไม่ทำร้ายเราก็เถอะ เบอร์โทรเบอร์เพจอ้ายคงลืมไปหมด มากบฏหัวใจให้เราคิดถึง สิ้นรักก็แล้วคำในแถวนี่เลยลำถึง ง่ายลงเมืองแม้วันก็หวังได้เจอ คอยจนเจอพิสูจน์ใจเธอลอยเดือพัดลนใจไอ้คนก็ดังระบาดไปทำคุณบอกสะกดก็สมมติสมหักสมห่วงอยากพอทวงหากบ่มีเวลาลบสายตาลอย เฝ้าคอยพี่โทร ฮัลโหลฮัลโหลไม่มอบ่มี อายมีสิลีเป็นพี่ก็ตั้งตาคอยทำงานวันเก่าให้ตัวตัวเฮามาลำมาลอยผู้สาวก็คอยโทรถามด้วยความห่วงใย ที่โทรศัพท์อยากรับก็มีเสียงกริ่ง หัวใจจมดิ่งดิ่งดิ่งทรมานใจ สมแล้วใจง่ายที่จำต้องรอยบ่อยไป จะไปโทษใครต้องกับใจที่ไม่รู้จัก อยากตามไปเบิ่งใบหน้า อยากตามไปเบิ่งใบหน้า อยากเช็ดตาลอยแลอีกเทืออยากเอาเกลือวางใจมองนั้นสะบัดอยู่จังโตจบความรักที่บ่แน่นอนเศร้าสะอ่อน แล้วเด้อ บายบายรักลวง ขอบคุณนะคะ นครสวรรค์เสียงมา ขอบคุณค่ะ